สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Happy Gunpla กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ จะมานำเสนอ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Perfect Strike Gundam Scale 1:144 นะครับ ของค่าย TT นะครับของค่าย TT นี่ข้างกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะ art box ข้างกล่องนะครับ นี่ก็จะเป็น action ของ Perfect Strike นะครับ นี่นะรับ box art มาสวยนะสวย นี่กล่องก็จะเยินหน่อยนะ <laughs> นี่ครับ box art นี่เรามาเปิดดูกันเลยด้านในเนาะ นี่ครับ ด้านใน เขาก็จะแยกมาเป็น2ถุงนะครับ2ถุง ผมก็ยังไม่ได้นับแผงนะยังไม่ได้นับแผงดู นี่นะครับ กล้องออกแล้วกล้องออก อันนี้ถุงหนึ่งก็ จะเป็นตัวของสไตล์นะครับถุงหนึ่งก็จะเป็นตัวของสไตล์นะ แล้วก็ อีกถุงหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ backpack นะครับแล้วก็อาวุธเขาจะแยกมาให้นะครับจะแยกเป็น2ถุง นี่อันนี้จะเป็นตัวของสไตล์ก็อันนี้จะเป็นตัวของ backpack แล้วก็อาวุธนะครับของ Perfect Strike อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะดูแผงกันเลยครับผม นะครับก่อนนับแผงแล้วก็จะมาดูความบางของพลาสติกกันนะครับว่าตัวนี้จะเป็น ยังไงบ้างนะ นี่นะครับเอาแสง ส่องผ่านพลาสติกนะ อันนี้สีดำนะครับสีดำ แสงก็จะส่องไม่ผ่านนะ แสงก็จะส่องไม่ผ่านนะก็แสดงว่าหนาอยู่นะครับนี่สีดำนี่ส่วนสีในฟ้านะสีฟ้านี่สีฟ้าแสงส่องผ่านอยู่นะนี่ความหนาของพลาสติกนะครับ มาดู ส่วนของแผงสีขาวล้วนกันนะว่าจะเป็นยังไงหนาความหนาบาง นี่นะครับความหนาบางของพลาสติกนะครับ นี่นะ นี่นะก็แสงก็จะทะลุผ่านอยู่นะครับนี่ เห็นนะเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ นี่ครับแสงก็จะทะลุผ่านอยู่นะนี่ครับความหนาบาง ของพลาสติกนะครับนี่เห็น โอเคพลาสติกก็ มาใช้ได้นะครับนี่ ความหนาของพลาสติก นี่ครับแสงก็ทะลุผ่านดูนะ โอเคครับผม ครับสำหรับ Perfect Strike ตัวนี้ก็ มีแผงมาจำนวน 11 แผงนะครับ เรามาดูคู่มือกันเลยนี่ครับคู่มือมาสวยนะสวยพิมพ์สีสดเลยนะครับนี่หน้าหลัง ด้านหลังจะเป็นสีด้วยนะครับพิมพ์เป็นสีด้วย นี่ภายในคู่มือนะก็จะเป็นเหมือน HG ทั่วไปนะครับเป็นแผ่น กระดาษพับนะครับนี่ พิมพ์ก็มาชัดอยู่นะ พิมพ์มาชัดอยู่นะครับ ขั้นตอนประกอบ ชัดอยู่นะชัดอยู่ นี่ไง นี่นะครับ ชัดนะชัดมากชัดมาก เป็นขั้นตอนประกอบ ขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็สำหรับ Perfect Strike ตัวนี้มี 11 แผงก็จริงนะแต่เขาก็ จะแยกเป็นแผงย่อยจะแยกเป็นแผงย่อยมาในแผงอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะเป็น อันนี้เป็นหนึ่งแผงนะเป็นหนึ่งแผงเห็นไหม เห็นอยู่นะครับเดี๋ยว นี่ก็จะเป็น อันนี้หนึ่งแผงนะหนึ่งแผงเขาจะแยกมาเป็น B1 B2 อีกทีนึงครับอีกทีนึงนะครับนี่นะครับ นี่นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งแผงนะก็แยกเป็นแผง B1 B2 มาอีกทีหนึ่งนะนี่ แบบนี้นะครับ นี่ในคู่มือก็จะเป็น A อันนี้ก็เป็นหนึ่งแผงนะครับเป็นหนึ่งแผงแล้วก็จะแยกแผงย่อยมาเป็น A1 A2 นี่ครับเป็น แผง นี่ A1 นี่ A2 แยกมาอีกทีนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งแผง เป็นหนึ่งแผงจะเป็นสองแผงย่อยนะครับเป็นสองแผงย่อย แล้วก็มาดู detail กัน เอาละ นี่ detail มาก็ สวยนะสวยใช้ได้อยู่นะ ร่องมาค่อนข้าง ที่จะลึก ร่องมาค่อนข้างที่จะลึกนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนตัวของสไตล์ นี่นะเป็นส่วนตัวของสไตล์ นี่อันนี้ก็จะเป็นเขานะเขา สีมาก็ สีเหลืองมาสวยนะสวยอยู่ครับ เป็นส่วนเขานะแล้วก็เป็นส่วนของ ด้านในนี่ detail คมนะคมอยู่นะคมอยู่ นี่แผงหนึ่ง ส่วนนี้ อันนี้จะเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะ นี่จะเป็นเกาะตรงช่วงข้างล่างนะเป็นช่วงกระโปรงเนี่ยนี่นะเส้นลายเส้นนะ เส้นคมนะเส้นคม detail มาคมนะ detail มาคม นี่ ตอนประกอบเสร็จแทบไม่ต้องย้ำลายนะครับ detail มาร่องลึกนะส่วนเขาอีก อันหนึ่งนะครับ ก็เนื้อพลาสติก มาก็ ไม่แข็งมากนะไม่แข็งมากนี่ไม่แข็งมากนะ ไม่แข็งมากเท่าไหร่ นี่ครับ detail มาสวยนะ นี่ โมจีนรุ่นใหม่ๆมานี่ยอมรับเลยนะครับว่า ทำมาดีนะสมัยนี้ ดีกว่าสมัยก่อนนะ1:144ของสมัยก่อนของค่าย TT นี่ detail มาไม่ลึกนะแล้วก็เนื้อพลาสติกไม่ใช่อย่างนี้นะพลาสติกก็จะแข็งแต่นี้ ล็อตใหม่มานี่ดีครับดี ร่องลึกนะครับร่องลึกส่วน นี่เป็นส่วนขานะส่วนขา นี่ครับส่วนขานะ นี่ร่องลึกนะร่องลึก พลาสติกมาก็ ดีนะดี นี่อันนี้ก็จะหลุด ต้องระวังนะครับต้องระวังนี่โล่นะ นี่ดู detail โล่ detail โล่ เนี่ยร่อง มาค่อนข้างลึกนะครับ นี่ส่วนสีดำอันนี้ส่วนแพ็คหลังสีดำ เงาสีดำเงาเลย ใช้ได้สีดำมาสีดำเงาใช้ได้เลยครับ รอยหล่อมานี่ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะไม่มีแบบว่า รอยเศษพลาสติก ไม่มีเศษพลาสติกที่แบบว่า เกินมานะครับนี่อันนี้ก็จะมีขีดนิดหน่อย นี่เนี่ยสีดำเงาเลย ดำเงาสวยสวย อันนี้เป็น ของอาวุธนี่เนี่ยร่องอาวุธนี่คมนะคมกริบเลย นี่คมอยู่นะครับ นี่โล่ นี่ก็ส่วนขา ส่วนหัวเข่า นี่นะคมคมคมอยู่นะคม ร่องมาคม อันนี้ ส่วนปีกแพ็คหลังอีกอันนึงสีดำเงา นี่สีดำเงา นี่นะครับดู ที่หล่อมานะไม่มีพลาสติกเกินเลยนะครับไม่มีพลาสติกเกินนะแล้วก็สีดำเงามากแล้ว ก็จะมีขีดบ้างนิดหน่อยนะเศษขีดบ้างนิดหน่อยนะ ขีดของพลาสติกนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปแก้กันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ของแพ็คหลังนั้นดำเงา detail มาคมนะครับคม นี่ดำเงา ก็นี่ส่วนปีกแพ็คหลังนะสีแดงสีแดงมาสวยนะสีแดงมาสวย มาสวยอยู่นะสวย Detail มาดีนะครับ detail มาดีมาก แต่ต้องดูตอนประกอบอีกทีนะว่าต้องเหลาต้องคว้านหรือเปล่านะครับแต่นี่ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับ แพ็คหลัง นี่ ชิ้นส่วนของพลังงานของ Perfect Strike ครับแล้วก็ปืน Launcher ปืนใหญ่แล้วก็ดาบ ซอสนะครับซอส ดาบยาวนะครับนี่อันนี้ detail มาดีมากนะดีมากนี่ดูเส้นนะ เส้นนี่คมมาก ร่องนี่ลึกนะลึกแล้วก็ นี่ส่วนนี้นะจะเป็นนูน นูนอย่างเห็นได้ชัดเลยครับนี่นะเห็นไหมครับ นี่นะ นี่จะนูนยังเห็นได้ชัดได้แบ่ง detail แยก detail มาดีมากนะดีมาก ในร่องปืน ปืนนี่ก็แยก detail ดีมากเลยนะร่อง นี่โดยไม่ต้องจำลายเพิ่มเลยนะ นี่ส่วน นี่ครับลาย นี่ส่วนดาบนะส่วนดาบสีจะเป็นสีฟ้าสีฟ้าอ่อนๆนะครับ นี่ detail มาดีมากนะดีมากเลย นี่จะเป็นส่วน เอฟเฟกต์ดาบ นี่ครับหน้าหลัง นี่ข้างหลังมายังคมเลยนะข้างหลังมาเส้นยังคมเลยครับ ก็นี่ เอฟเฟกต์ดาบไม่ใช่ครับอันนี้ดาบ ก็ตัวนี้มาจะเป็นดาบ มือนี่จะถือดาบมาเลยนะเขาจะหล่อมาติดดาบไปเลยนะ ก็ ผมโอเคก็ได้อยู่นะครับนี่ดาบนี่จะหล่อติดมือมาเลยนะครับ นี่อันนี้ ก็เอฟเฟกต์ beam saber แล้วก็ฐานนะนี่แถมฐานไต่มาให้ด้วย นี่ แจ๋วเลยครับแถวฐานแถมฐานไต่ แล้วก็นะดูติ๊กเกอร์กัน นี่ติ๊กเกอร์ก็มาดีนะมาดี ติ๊กเกอร์มาคมอยู่นะครับ นี่แต่เดี๋ยวก่อน ติ๊กเกอร์ ผมไม่เห็นตรงติ๊กเกอร์ส่วนที่ติดตรงตานะ ติ๊กเกอร์ ส่วนที่ติดตรงตา ของสไตล์ ที่ผมดูไม่มีนะอันนี้ไม่เห็นมีเนาะ นี่จะมีแต่ของติด ชิ้นส่วนมานะครับ แต่ชิ้นส่วนที่ติดตรงตา ก็ไม่มีนะมีมาแค่นี้นะครับติ๊กเกอร์นี่นะมีมาแผ่นนี้แผ่นเดียวนะ นี่นะครับ ชิ้นส่วนติดตรงตาไม่มีนะครับ โอเคก็คงจะต้องทำสีตากันต่างหากนะ ก็นี่สายพลังงาน โอเคครับ ก็ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับ โมจีนตัวนี้นะ ของค่าย TT นะครับของค่าย TT นี่ตัวนี้ ของค่าย TT นะก็ ราคาก็ไม่แพงมากนะ ราคาก็ประมาณ200ปลายๆนะ200ปลายๆ ก็ หามากันได้นะครับสำหรับก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับ คนที่ สนใจนะที่สนใจโมจีนตัวนี้นะค่าย TT นะ พลาสติกมาดีครับพลาสติกมาดีมากพลาสติกมาดีมากนี่ พลาสติกมาดี โอเคครับเดี๋ยวก็ต้องดูนะก็ต้องดูกันนะครับว่า เวลาประกอบจะยากง่ายหรือเปล่านะมีเหลามีควันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับตอนประกอบเจ้า Perfect Strike ตัวนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกด ไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ